สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเอรีนาค่ะ วันนี้จะมีเทคนิคในการหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ง่ายๆมาฝากกันนะคะ ขั้นตอนแรกล้างข้าวให้สะอาดนะคะ ประมาณ 1-2 น้ำนะคะ หากเป็นข้าวใหม่ ให้ล้างน้ำแค่รอบเดียวพอค่ะ แต่ข้าวเก่าให้ลอง ล้างประมาณ 2-3 รอบนะคะ อัตราส่วนในการหุงข้าวจะใช้ข้าว1ถ้วยแล้วก็น้ำ2ถ้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วให้ ทุกคนลองดูด้านหลังข้าวที่เราซื้อมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้าวแต่ละยี่ห้อจะมีอัตราส่วนในการหุงไม่เท่ากันเนาะ เทคนิคในการก่อนกดข้าวนะคะ ก็คือให้แช่ข้าวในน้ำก่อนหุงสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ข้าวที่หุงได้จะออกมานิ่มแล้วก็ทานง่ายค่ะ รสชาติอร่อยเลย ข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่จะใช้เวลาหุงนานกว่าข้าวขาวปกติสักนิดหน่อยนะคะ นะ พอข้าวดีดแล้วอย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะคะ ให้อุ่นข้าวต่ออีกสัก 10 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะมาดูกันค่ะ นี่ข้าวที่ได้ก็จะเรียงเม็ดสวยไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เกาแล้วก็จะปวด
ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ